สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะเดือดผุบๆแล้วค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูแวบหนึ่งนะคะเห็นไหม น่าทานไหมน่าทานไหม It's alright. You work no more.
Yeah. Microwave.
วุ้นเส้นคงจะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลองชิมสิ โอ้แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า เติมใบผัก สดๆจากสวนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่จานกันเลยนะคะเพื่อนๆ เอามาใส่จานกันนะคะ ยำวุ้นเส้นค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นไม่ใช่ยำวุ้นเส้นนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นง่ายๆค่ะ จากครัวไกลบ้านนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะ เอาส้อม วุ้นเส้นนุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะเห็นไหมวุ้นเส้นนุ่มมาก นี่นะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นง่ายๆค่ะ สไตล์เจ๊ไก่นะคะ ถ้าเจ๊ไก่ทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ค่ะ เห็นไหมคะวุ้นเส้นเน้นๆเลยค่ะด้านล่าง ร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ลองชิมนะคะ แซ่บค่ะแซ่บค่ะ ทำเองอร่อยเองนะคะเพื่อนๆ แซ่บจริงๆค่ะไม่ได้โม้นะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะคลิปนี้เจ๊ไก่ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ